คนทุกท่านด้วยกันด้วยนะคะมาอยู่กับช่องวนัสนันท์จ่ายวารีแล้วเนาะทำไมวันนี้ก็พี่เป็นแนวนอนนะ คลิปที่แล้วอ่ะพี่ทำเป็นแนวนอน ทุกคนไม่มีใครกดไลค์คลิปพี่เลยแม้แต่คนเดียว ก็คือวันนี้ ตอนกลางคืน มึน อันนี้ ถ้า อันนี้ยังไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์เลยเนาะเดี๋ยวพี่จะไปอ่าน เดี๋ยวถ้าพี่ต้องลงคลิปนี้อีกอ่ะ ก็อาจจะถามว่าทำไมพี่ไม่มีทีมงานเลย <sighs> โอ้ my god ก็ส่งอะไรมาขอปัดทิ้งก่อน ทุกคนพี่มีคำจากวิทยาศาสตร์มาให้ทุกคน อันนี้พี่ไม่ได้อ่านเด้อพี่จ้อง <laughs> จะถ่ายวิดีโอ ทุกคนอยากเห็นพี่เปิดหน้าใช่ไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู ช่องเว็บ ไม่เปิดให้ดูง่ายๆหรอก ต่อไปนี้พี่จะปิดแบบนี้แหละ ทุกคนอาจจะถามว่าแม่พี่ทำอาชีพอะไรคะขายเสื้อผ้านะคะขายเสื้อผ้าทุกคนไปอุดหนุนแม่พี่กันด้วยอันนี้พี่ขายของเนาะ พี่ไม่ได้ขายของหรอกอยู่แต่บ้าน ไม่มีอะไรทำ คำชมจากวิทยาศาสตร์ก็คือ รู้ไหมว่าทำไมดวงจันทร์กับดวงดาวถึงเรืองแสงมันได้รับแสงมาจากพระอาทิตย์เพราะมันน่าจะเรืองแสงเองไม่ได้นะเพราะว่านี้พี่ไปเรียนมาจากครูพี่เนาะแต่พี่ขอเป็นนามสมมุติแทนเนาะว่าครูเอ โอเคครูเอครูบีเนี่ย ได้เวลามาเล่าเรื่องตอนเรียนกันแล้ว ทุกคนมันจะมีเด็กประเภทน่าจะ10ประเภทนะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวพี่จะมาถ่าย vlog ตอน เย็นด้วยอันนี้พี่มาเล่าเรื่องก่อนเพราะว่าแม่พี่จัดผ้าไม่เสร็จแต่ ย้ายบ้านไม่ได้ย้าย ประเภทที่หนึ่งคือ เด็กเนิร์ด <coughs> เด็กเนิร์ดใช่ เด็ก เนิร์ด เด็กเนิร์ดอะ เขาแบบเกือบทุกห้องอะบางห้องเขาก็ไม่มีกันอะ บางห้องเขาก็ไม่มีใช่เลย เด็กเนิร์ดโคตรเรียนเก่งอะ เรียนเก่งไม่พอนะ โคตรฉลาด IQ แบบ 3,000 เด็กหลังห้อง เด็กหลังห้อง เด็กหลังห้องนี้ เพื่อนบอกว่า เพื่อนกินจิ้มจุ่มไหมอันนี้ก็คือ ถ้าเป็นเด็กกลางห้องเด็กกลางห้องก็คือทำอะไรครูเขาก็จะเห็นหมด เด็กหลังห้องก็คือกินจิ้มจุ่มกันเฉย มันไปเอาจิ้มจุ่มมาจากไหน จิ้มจุ่มขนมมันเอามาเยอะ แต่ไม่เคยแอบกินขนมในห้องเรียนบ้าง หนูนั่นแหละแอบกินขนมในห้องเรียน แอบกินขนมในห้องเรียนไม่พอ ตอนป.1 กินขนมในห้องเรียนบ่อยมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะลอง ไอ้นั่นดูนะทุกคน ทุกคนอยากเห็นพี่กับกล้องแบบนี้ไหม เหมือนเดิม นี่เราต้องทำแบบนี้นะ รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่ เธอรักเขา ทุกคนอาจจะถามว่าพี่มีเพลงแต่งยังคะ มีแล้วค่ะ มาเปิดกิจกรรม เย้ ใน TikTok ที่เปิดกิจด้วย นะ พี่ก็คิดว่าอะไร ใน TikTok ที่เปิดกิจกรรมแล้วนะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่พี่สั่งให้ทุกคนไปวาดรูป ตัดคลิปของพี่ แต่สามารถเอาดูดไปลงได้เลยนะยกเว้นคลิป YouTube ห้ามดูดไปลง งั้นพี่จะให้ทุกคนไปวาดรูปและตัดต่อถ้าใครแบบตัดต่อดีที่สุด ผู้ชนะ พี่จะแอด Roblox จะได้ถ่ายคลิปกับพี่นะจ๊ะ อยากถ่ายไหมอยากถ่ายไหมอยากถ่ายไหม อยากถ่ายไหมฮะ ถ้าอยากถ่ายแล้วก็ ร่วมกิจกรรมเท่านั้นห้าม ถ้าไม่ร่วม หมดสิทธิ์ แน่นอน ไม่มีจำกัดนะ ถ้าจำกัดก็จะอยู่ที่ ประมาณ ถ้าจำกัดก็ห้ามเกิน6ห้ามเกิน20หรือว่าห้ามเกิน30ถ้าเป็นน้องๆ8ขวบ7ขวบ6ขวบอะเนาะที่อยากทำอะหรือว่าพี่9ขวบ10ขวบนั่นแหละทำได้นะ11 12 13ทำได้เพราะว่าน่าจะยังเด็กอยู่นั่นแหละ เพราะว่าก็ทำได้อยู่แต่ ถ้าทุกคนอะเล่นถ้า หายใจก่อนหายใจหายใจ โอเค ทำไมพี่ไม่ให้เห็นปาก ไม่ให้ดูง่ายๆหรอกค่ะ ทำไมพี่ไม่ยอมสีผม สีผมเดี๋ยวมันจะไม่ไหวแล้วค่ะ ผมยุ่งชิบเป่ง เยอะ ฉันรู้ไหมฉันโทษอีฉัน มา อันนี้ทำไมพี่ถึงไม่ ทำไมพี่ถึงไม่เยอะชิบหาย เลย พี่กระโดดแบบแมวไปไหมคะ มาเดี๋ยวโชว์ให้ดูไอ้น้องอ่ะโอเค ได้ละ มาเดี๋ยวกระโดดให้ดู กระโดดได้นะ ใช่กระโดดได้แต่ไม่กระโดดไม่ค่อยคล่อง นะจ๊ะ ขอเหอะอย่าให้กล้องมันไปโฟกัสตรงที่ดิฉันกระโดด ขอให้โฟกัสตรงที่นี้ พี่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไม่ด้วยนะเพราะว่าพี่นึกในใจเอาใครเอาอย่าลืมเลย กดไลค์ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆด้วยนะ ตึก ตึกตึก มาแล้วคลิปใหม่มาแล้ว โคตรสบายเลยอยู่ที่บ้านมีทุกคนถามว่าพี่ไปถ่ายที่โรงเรียนได้ไหมคะไม่มีใครถามหรอกอันนี้พี่ถามตัวเองไปถ่ายที่โรงเรียนได้ไหมคะแล้วที่โรงเรียนอนุญาตไหม น่าจะไม่นะ ชิปแล้ว ชิปหายแล้ว ไม่รู้เลยว่ามันจะออก อันนี้พี่ มาดูวอล์กตอนเย็นก่อนนะทุกคนว่าพี่ทำอะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะเข้าห้องไปแล้ว อ่ะแม่ โอเค ขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องขาตั้งกล้อง อยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าถามว่าพี่รีวิวโต๊ะหน่อย โต๊ะเหรอ รีวิวโต๊ะทำไม ทำไมไม่รีวิวทำไมไม่รีวิว ตารางงานไม่มี ตารางงานอยู่แล้ว ปาเมียมาเด้อปาเมียมาได้อายใส่บอ ใส่บออยากแบบลอยลอยลอยออกมาว่า ทาบะสกุชี่ยู นี่ทุกคนทาบะสกุชี่น่ารักไหม อันนี้นะเดี๋ยวพี่จะลองจับนะแล้วก็ อุ๊ย สะสมที่สุด ทุกคนฟังเสียงนะ เสียง ดู หอกหัวหมาแตก เราเปิดจิตรกรรมแล้ว มารีวิวลูกปัดกันเถอะ ทุกคน เราเปิดรอยได้ เฮ้ยได้เล็บใหม่แล้ว ทุกคนดูเล็บใหม่ เป็นไงเล็บ ถ้าพี่สระผมพี่ต้องใส่แบบนี้ไหม ใส่แบบนี้ อาจจะน้องตอบพี่เขียวเหรอ พี่เคยจับแบบนี้ไหม เคยนะคะทุกคน เคยจับแบบนี้ เขาจับแบบพี่จินนี่เหรอ มาพี่ทำให้ดู ขอเขียนเอาไป เฮ้ยทำได้ ทำได้อันนี้ก็จะเป็นพวกเพชรปลอม ป้าเมียมาได้ ทุกคนอยากให้พี่แกะเล็บออกไหมอัน นี้ทุกคนถามว่าพี่ทำมาจากร้านไหนคะทำไมถึงสวย ทำเองค่ะทำจากลูกปัดต่อ เดี๋ยวเราไปแปะที่กล้องกันเถอะ ปิ๊ก ปิ๊กปูเป็นไง เป็นไงกล้อง แกล้งเป็นแมวเลยหนึ่ง ลืมตัว ทุกคนอยากเห็นพี่เปิดหน้าเหรอ เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วนะ ไม่มีใครดู ไม่มีใครดูเลย เสียดายเนาะ ปิดเร็วไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยว ทุกคนดูกระจกนะ ทำไมมันถึงสะท้อนกลายเป็นลายโคโรมิ ยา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  โหทุกคนเวลามันผ่านไปเร็วมาก อ่ะวันนี้ทุกคนอาจจะถามว่าพี่ถ่ายกี่คลิป 2หรือว่า1 2 วันต่อ1คลิป1วันต่อ2คลิป อ่ะ งั้น ทุกคนนี่คือลาบูบู ที่เราไปแกะมาได้น่ารักมาก น้องน่ารักไม่ไหวทุกคนช่วยตั้งชื่อให้น้องหน่อยน้องไม่มีชื่อ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแปะให้บูแทน นี่ เราขอเอาบูมานั่งตรงเท้าแมวนะ ทุกคนเราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบาย เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองทำคำนี้ดูนะ แววแววบ๊ายบายอันนี้เอาไหม แววแววบ๊ายบายนะ